ผู้หญิงคนนี้แค่เดินไปตามถนน เธอก็ถูกคนตัวสูงสองคนจับตัวไปบนถนน สาวแพนิคกรีดร้องขอความช่วยชีวิตแต่ไม่มีใครสนใจ เพราะคนพวกนั้นขับรถพยาบาลบ้าออกมา ไม่กี่นาทีต่อมาเธอก็ถูกมัดมือและเท้า และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจิตเวชไม่มีใครสนใจว่าเธอทักท้วงและอ้อนวอน พวกเขาปฏิบัติต่อเธอเหมือนสิ่งของพาเธอไปที่ห้องน้ำถอดเสื้อผ้าออก ใช้น้ำเย็นขัดตัวโดยตรง เสร็จแล้วก็ถูกพาตัวไปอยู่ต่อหน้าผู้กำกับ เธอคิดว่าเธอสามารถขอความช่วยเหลือได้ แต่คำพูดของเขากลับทำให้เธอสิ้นหวัง คนที่มาที่นี่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนบ้า แต่ถ้าไม่ฟัง ถ้าอย่างนั้นสถานที่นี้จะทำให้คุณกลายเป็นคนโรคจิตอย่างแน่นอน ภายใต้ความประสงค์ของน้องสาวผู้กำกับ พยาบาลสองคนสอนเธอด้วยหมัดทันที เมื่อซูอาตื่น พยาบาลสาวเปิดประตูเดินเข้ามา ซูอาปิดปากเธอ ยิ้มผูกแขน หยิบยาออกมาแล้วให้เธอกิน ซูอาไม่คิดว่าเขาจะอันตรายเกินไป แล้วรีบคว้ามือขอความช่วยเหลือ เธอบอกว่าฉันไม่ใช่คนบ้า เห็นเขาไม่เชื่อเธอ ซูอาขโมยปากกาและกระดาษของเขาโดยตรง เขียนลำดับของตัวเลขให้ฉันโทรหาหมายเลขนั้น แต่คราวนี้มีพยาบาลอีกคนเข้ามา เขาขยับแขนและขาโดยไม่พูดอะไร วางเม็ดยาเข้าปากซูอา วันรุ่งขึ้นหลังจากที่ทุกคนตรวจร่างกายกันแล้ว สาวผมสั้นเริ่มทักทายซูอา นางบอกนางไม่ได้บ้า เธอกำลังนอนหลับสบายที่บ้านเมื่อเธอถูกพามาที่นี่ ซูอาถามเธอว่ามีทางออกไปจากที่นี่ไหม เธอพูดคนอ้วนไฮฟองข้างๆซูอารู้ พูดไปก็บ้าไปอีก ปรากฏว่าเธอบ้าไปแล้ว ทุกคืนเวลา 11 นาฬิกา ประตูของเธอเปิดโดยอัตโนมัติ แล้วนางจะไปห้องผู้กำกับเอง จุดเทียนบนโต๊ะ ทานยาเม็ดที่โรงเรียนเตรียมให้ รับการตรวจสอบของผู้อำนวยการ สุดท้ายผู้กำกับทำอะไรกับเธอบ้าง ในไม่ช้าเธอก็สูญเสียความสามารถในการต้านทาน ถึงคราวของซูอาที่จะตรวจร่างกายของเธอ เธอถามผู้กำกับ สรุปใครพาเธอมาที่นี่ เธอเองก็ไม่ได้บ้า นางจึงถาม สถาบันได้ระบุถึงการแสดงออกของเธอในทันที อาการหวาดระแวง เพิ่มน้ำยศเป็น2 เท่า พูดแล้วเรียกพยาบาล ล็อกเธอไว้ในห้อง ซูอาไม่สามารถอยู่ในสถานที่แห่งนี้ได้ในขณะนี้ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เธอกลับเข้าสู่สภาวะปกติอย่างรวดเร็วเหมือนคนอื่นๆ ตอนกลางคืนก็มีเสียงดัง ทำให้ซูอาตื่นจากความฝัน เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังเธอ เธอหลับตา
正在睡觉，突然。
ทันใดนั้นเธอก็ถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงเขย่าแล้วมีเสียงในพื้นหลัง เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังเธอ กลัวเธอกระโดดลงจากเตียง บนเตียงของเธอก็ปรากฏมือ รอให้มืออีกข้างออกมา หลังรูในกำแพง จู่ๆก็เผยให้เห็นใบหน้าที่น่ากลัวมาก นั่นแหละไอ้เวรอ้วนที่สาวผมสั้นบอก ดูจากปากของเขาจึงรู้ นอกจากนี้ยังมีการค้าอวัยวะเกิดขึ้นที่นี่ คนไข้ที่ไม่เชื่อฟังจะถูกนำตัวไปที่ห้องผ่าตัด แต่ก็ไม่กลับมา ถ้าไม่พักผ่อนจะออกไปยังไง ถ้าไม่ตายจะกลายเป็นคนบ้า เธอพยายามวิ่งหนี แต่ผลตรงกันข้ามคือการต่อสู้ที่ดุเดือด จากนั้นซูอาก็ถามคำพูดของสาวผมสั้น ไอ้อ้วนข้างห้องรู้ เธอจึงกระแทกกำแพงทันที อยากรู้วิธีออกไปจากที่นี่ด้วยคำพูดของเขา แต่ผู้ชายคนนี้ตั้งเงื่อนไขให้เธอ ซูอาคิดอยู่นานในที่สุดก็ตัดสินใจ วันรุ่งขึ้นเธอไปเข้าห้องน้ำเมื่อไม่มีใครสังเกต และเจ้าอ้วนก็รออยู่ที่นี่สักพัก เขาบอกซูอา เส้นทางลับในห้องผู้กำกับ หลังจากนั้นเขาก็เริ่มสัมผัสตัวของซูอา หลังจากนำทางไปยังทางลับในห้องผู้กำกับแล้ว เจ้าอ้วนโดนไปแล้ว ฝูงชนได้ยินเสียงกรีดร้องของเขาและรีบเข้าห้องน้ำ ซูอาฉวยโอกาสวิ่งไปที่ห้องผู้กำกับ แต่เธอลองหลายครั้งแล้วรหัสผ่านผิด เห็นว่าเหลือเวลาไม่มาก ในเวลานี้การปรากฏตัวของสาวผมสั้นปลุกเธอขึ้น สาวผมสั้นเข้าออกห้องเรียนได้อย่างอิสระ เธอต้องรู้รหัสผ่าน และเธอก็เคาะประตู อาจจะเป็นรหัสผ่าน ซูอาลองทันที เปิดประตูได้เลย เธอวิ่งเข้าไปในห้องค้นหา ในที่สุดบนชั้นวางหนังสือ หาที่เปิดประตูลับ ณ จุดนี้ผู้กำกับกลับมาแล้ว ซูอาในเส้นทางลับไม่ทันระวัง ทำให้ผู้กำกับตื่นตัวมาก มือของซูอาได้รับบาดเจ็บในทางลับนี้ แต่ไม่กล้ากรีด แต่เขายังอ่อนต่อเสียง แล้วประตูก็เปิดออก เขารู้ได้อย่างรวดเร็วว่าซูอากำลังซ่อนตัวอยู่ในทางลับ ซูอาเธอกลัวจนลื่นล้ม เธอพ้นอันตรายชั่วคราวหนีออกจากหลังผ่านประตูเก่า เธอเดินตามอุโมงค์และวิ่งอย่างบ้าคลั่ง ในที่สุดเธอก็มาถึงผิวน้ำ เธอหายไปบนถนน การเห็นคนสัญจรไปมาโดย แต่เธอไม่รู้จะขอความช่วยเหลือจากใคร ขณะนี้รถพยาบาลหยุดอยู่ข้างถนน เข้าโรงพยาบาลรีบออกจากรถ ซูอาตกใจวิ่งหนีไป โชคดีที่ไม่ได้ออกไปเห็นรถตำรวจ รปภ.ไม่กล้าไล่ต่อ ซูอาคิดว่าเธอรอดแล้ว แต่เธอไม่ได้คาดหวังเลย รถตำรวจหันหลังพาเธอกลับมา เธอถูกพยาบาลสองคนลากกลับไปที่นรกนั้น โอนี่ผูกไว้กับโต๊ะผ่าตัด หมอข้างๆกำลังเตรียมเครื่องมือ ถอดอวัยวะออกมีราคาแพงมาก แล้วลอกหนังชั้นนอกออก สวมหน้ากากออกซิเจน เมื่อชีวิตเหมือนห้อยอยู่ความตาย เธอมองดูพยาบาลอย่างอ้อนวอน เพิ่งพาใดไม่ช่วยด้วย ซูอาพบว่าเขายังมีความดีอยู่บ้าง เธอจึงขอให้เขาช่วยขอความช่วยเหลือจากภายนอก เธอฝากความหวังสุดท้ายไว้กับเขา ท้ายที่สุดพยาบาลก็ไม่ทำให้ความคาดหวังของซูอาผิดหวัง เขาอยู่ในโกดัง ค้นหาหมายเลขโทรศัพท์ที่ซูอาทิ้งไว้และโทรหา ฝ่ายตรงข้ามเป็นแฟนที่กำลังมองหาซูอาทุกที่ แฟนรีบไปโรงพยาบาล แต่เจอตำรวจอยู่หน้าประตู โชคดีที่แฟนของเธอสามารถหลีกเลี่ยงได้ จึงตรวจไม่พบ กลับกลายเป็นว่าเขาคือเจ้านายเบื้องหลังโรงพยาบาลแห่งนี้ ภายใต้การช่วยเหลือของพยาบาล แฟนหนุ่มพบซูอาในห้องผ่าตัด จากนั้นเขาก็อุ้มซูอาขึ้นหลัง เตรียมตัวออกจากที่นี้ แต่โดนผู้กำกับขัดขวาง คนสามคนถูกนำตัวกลับมาที่นี่ พยาบาลโดนลงโทษหนัก และแฟนก็โดนเขาทำร้าย ผูกมัดศัลยกรรม ถือเครื่องมือผ่าตัดสด ตอนนี้เพิ่ง 11 นาฬิกา สาวผมสั้นมาถึงห้องผู้กำกับตรงเวลา เธอไม่เห็นเขามาที่นี่จึงจุดเทียนเองทั้งหมด เร็วมากเธอก็จุดเทียนไปทั้งห้อง แต่ไม่น่าเชื่อเธอจุดไฟเยอะมาก ไฟไหม้ห้องใหญ่ ฟังประกาศผู้ใต้บังคับบัญชาผอ.ทิ้งแฟนหนุ่มโดนเฉือนครึ่ง วิ่งออกจากห้องผ่าตัด เพิ่งเจอสาวผมสั้น วิ่งออกจากออฟฟิศอย่างมีความสุข เขาผลักเธอออกไป เธอเห็นประตูเปิด สาวผมสั้นเดินผ่านห้องผ่าตัด เพิ่งเห็นคนสามคนโดนมัด ซูอาขอความช่วยเหลือจากเธออย่างรวดเร็ว ตอนนี้เธอแก้มัดเขาสามคนได้แล้ว เมื่อพวกเขากำลังจากไป แกพบไฟที่ลุกไหม้ไปทั้งตัว ดุงออกจากห้องแล้วดำดิ่งลงบนพื้น ตอนนี้อยู่ในห้องพยาบาล คนไข้ร้องขอความช่วยเหลือ คิดมากไม่ได้ พยาบาลถือบัตรที่เขาทำหล่นลงพื้น รีบวิ่งออกไปช่วยทุกคน และซูอาก็กำลังเตรียมช่วยแฟนของเธอออกไปจากที่นี่ จากนั้นผู้กำกับก็ลุกขึ้นยืน กอดแฟนเธอไว้เข้าไปในกองไฟ ซูอาจ้องไปที่แฟนของเธออย่างว่างเปล่า หายวับไปกับไฟโดยที่ทำอะไรไม่ได้ จากนั้นซูอาก็รอด แต่ก็ถูกเธอยิงจนตาย พ่อเลี้ยงของเธอเป็นหัวหน้าแผนกตำรวจจึงถูกจำคุก แต่พ่อเลี้ยงของเธอเป็นตำรวจที่สมรู้ร่วมคิดกับผอ.แต่เพราะสภาพจิตใจที่ไม่มั่นคงของเธอ แต่คนอื่นๆตายกันหมด คดีกลายเป็นปริศนา จนวันหนึ่งมีคนมาอยู่ในที่เกิดเหตุ ค้นพบไดอารี่ของซูอา นำซูเป็น MC คนเก่ง และยังเป็นคนขี้สงสัยอีกแล้วนำซูจึงตัดสินใจจะเปิดเคสนี้เอง น่าจะนำกระแสกลับมาได้ จึงผ่านการสอบสวน พบกับซูอาอีกครั้งที่ฟื้นความทรงจำของเธอ เธอบอกนำซูว่าเธอผ่านอะไรมาบ้าง ภายใต้ความพยายามของเขา ตำรวจเร่งสอบสวนสาเหตุการตายของพ่อเลี้ยงซูอาอีกครั้ง รู้ก่อนตายดื่มเหล้าเยอะ กินยาออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทในปริมาณมาก หลังใบแดงสรุปได้ว่าเป็นการฆ่าตัวตาย ซูอากลายเป็นผู้บริสุทธิ์และถูกปล่อยตัว ด้วยความร้อนแรงของรายการ นำซูกลายเป็นผู้ทำเงินของสถานีอีกครั้ง ตอนจบของหนัง นำซูพาซูอากลับบ้านเอง เมื่อลงจากรถซูอาพูดกับนำซู ในโรงพยาบาลจิตเวชมีเพียงปากกา มีความสามารถในการเป็นอาวุธได้ด้วย จึงห้ามมิให้ผู้ป่วยสัมผัสมัน นำซูได้รับปากกาและไดอารี่จากซูอา ทันใดนั้นเขาก็เข้าใจ แม้แต่ปากกาก็สัมผัสไม่ได้ ไดอารี่ของซูอามาจากไหน ความจริงของเรื่องนี้เปิดเผยจากที่นี่ จริง ๆ แล้วปีนั้น คนที่ถูกขังในโรงพยาบาลจิตเวชไม่ใช่ซูอา แต่คือแม่ของเธอ แฟนหนุ่มซูอาที่พูดถึงคือตัวเธอเอง คนที่โดนลากลงกองไฟนั้นคือแม่ของเธอ หลังจากออกมา เธอฆ่าพ่อเลี้ยงด้วยมือของเธอเองเพื่อล้างแค้นให้แม่ของเธอ แต่ไดอารี่และเรื่องราวนั้น ที่เธอเตรียมไว้ให้นำซู นำซูพึงเข้าใจทั้งหมด ทีละขั้นตอนเปิดเผยอาชญากรรมของพ่อเลี้ยง และช่วยเธอออกจากเรื่องร้ายนี้ได้